โอเคเริ่มเลยเนาะ น้องเบกกี้คะวันนี้มาร่วมเป็นนางสงกรานต์
เออใช่ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะแล้วเป็นเกียรติมากๆค่ะต้องขอบคุณไอคอนสยามที่ให้หนูเป็นหนึ่งในนางสงกรานต์คือตื่นเต้นมากๆตั้งแต่รู้ว่าหนูได้ถูกเลือกก็คือจะได้ใส่ชุดไทยแล้วเหรอตื่นเต้นจังเลยค่ะใช่ก็นับวันรอวันนี้ค่ะ
เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่แบบว่าสวมแบบชุดไทยแบบเต็มขนาดนี้
ใช่คือจริงๆตอนเด็กๆอ่ะเคยสวมมารอบนึงแต่ว่าไม่ครบเครื่องขนาดนี้แต่ว่าวันนี้คือโห
เต็มเลยสวยงาม
มาทั้งตัวเลยค่ะสวยไหมคะ
งั้นเรียกได้ว่าวันนี้มูลค่าชุดก็20กว่าล้านบาทเลยทีเดียว
อุ้ย
เออรู้ไหมว่าวันนี้เราเป็นนางสงกรานต์ชื่ออะไรเดี๋ยวให้พี่ๆบอก
มโหเทวีปะคะ
มาโห
มโหเทวีมโหธรเทวี
อ่าแล้วก็คือปีนี้เป็นปีที่ได้ร่วมงานสงกรานต์ครั้งแรกไหม
ใช่ อะไรนะคะ
เป็นปีที่ได้ร่วมงานสงกรานต์ครั้งแรกไหมเอ่ย
ใช่ใช่ค่ะปกติไม่เคยได้มาร่วมเลยค่ะก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากจริงๆค่ะ
แล้ววันนี้แฟนๆก็คือเสียงเชียร์แบบโอ้โห
น่ารักน่ารักมากแต่จริงๆก่อนหน้านี้หนูเห็นว่าทุกคนแบบ นับวันรอเหมือนหนูเลยนะแบบโอ้อีกแค่5 วันจะเบกกี้จะเป็นมิสสงกรานต์แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคนที่มาหาแล้วก็ทุกคนที่ช่วยปั่นเทรนด์ด้วยค่ะ
เขาบอกว่านางสงกรานต์หรือนางฟ้า
อุ้ย เป็นทั้งคู่ได้ปะล่ะคะ
เอออ่ะอย่างนี้จะชวนดีกว่าค่ะชวนให้แบบว่าแฟนๆเนอะมาเที่ยวที่ไอคอนสยามเป็นนางสงกรานต์
ใช่ ก็เดี๋ยวจากวันที่ 10 ถึง 16 ของเดือนนี้นะคะ ก็จะสามารถมารับชมดูนางสงกรานต์อีกมากมาย แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตทุกๆวันเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมา have fun แล้วก็จอยกันนะคะ หรือว่ามาเล่นน้ำก็ได้นะคะ น่าเล่นมากๆ หนูอยากไปเล่นเลยนะคะ แต่ไปเล่นไม่ได้ค่ะ
เอ๊ะถามจริงๆตอนที่แบบว่าเราสวมชุดนี่คือเราแบบรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นทุกขั้นตอน คือ เขาเรียกว่าอะไรนะคะนุ่งนุ่งสดปะคะ แบบ
พี่ก็ไม่รู้
นุ่งนุ่งสดแล้วก็แบบเย็บเย็บเย็บทุกแล้วก็ detail หมดเลยสวยมากๆแล้ว <laughs> อันนี้ก็โอ้โหแบบทุกอย่างคือ plan มาหมดแล้วค่ะสวยมากๆค่ะ
อ่าฮะอย่างที่ออกไปเมื่อกี้ก็คือแบบว่าโหโซเชียลถล่มทลายมากเนอะ
อะไรนะคะ
รูปอะที่เรารูปชุดที่เราออกไปอะโซเชียลถล่มทลายมาก
จริงเหรอคะยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวต้องไปไล่ตามดู
โอเคโอเคเดี๋ยวไปดู
อ่าไหนๆแล้วก็คืออวยพรสงกรานต์ให้แฟนๆหน่อยค่ะ
อวยพร
อวยพรสงกรานต์ให้แฟน
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ enjoy ขอให้ใช้วันสงกรานต์เป็นวันพักผ่อน รักษาสุขภาพนะคะแล้วก็ขอให้มีรอยยิ้มในทุกๆวันนะคะดื่มน้ำเยอะๆ ช่วงนี้ร้อนมากๆ แล้วก็ฝุ่นเยอะ ต้อง take care ตัวเองเยอะๆนะคะ น้องเบคเป็นห่วงมากๆเลยค่ะ
ๆแอบบอกเลยว่าแฮชแท็กเราขึ้นอันดับหนึ่ง
จริงปะ
ในทวิตเตอร์แล้ว
อ่าน่ารักมากขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะดีใจที่ทุกคนตื่นเต้นไปกับหนู
ขอบคุณแฟนๆหน่อยไหม โอเคอ่ะอัปเดตงานหน่อยค่ะอัปเดตงานของเบคกี้หน่อย
อัปเดตผลงานหน่อยค่ะ
อัปเดตงาน ขอโทษที่เสียงเบา
<laughs> ไม่เป็นไรเลยค่ะโอเคตอนนี้ก็ถ่ายทำยูเรนัส2324นะคะก็เป็นภาพยนตร์กับพี่วีนนะคะแล้วก็มีปิ่นภักดิ์ที่เป็นซีรีส์ค่ะ ก็จะเป็นละครพีเรียดแต่ว่ายูเรนัสเหลืออีกไม่กี่คิวแล้วก็น่าจะได้ดูเร็วๆนี้ส่วนปิ่นภักดิ์ก็รอติดตามไปก่อนนะคะแต่ว่าตั้งใจตั้งใจมากๆเลยค่ะ
มีส่วนไหนที่ยากไหมคะสำหรับทั้งหนังแล้วก็ซีรีส์อ่ะหนังก่อนหนังก่อน
เอาหนังก่อนใช่ไหมคะหนังรู้สึกว่าหนักที่ร่างกาย physical เลยค่ะเพราะว่ายัง spoil ไม่ได้นะคะว่าต้องไปเจออะไรบ้างในเรื่องนั้นแต่ว่า โหร่างกายต้องฟิตมากๆไม่งั้นไม่ผ่านแต่ละวันแน่นอนหนูต้องอัปเกรดฟิตเนสตัวเองสุดๆเลยค่ะ
เราต้องไปทำอะไรให้แบบว่าเราแข็งแรงขึ้นไหม
ออกกำลังกายเรื่อยๆเลยค่ะไม่งั้นไม่ผ่านแต่ละวันแน่ๆเพราะว่า physical fitness ตัวเองต้องแข็งแรงจริงๆค่ะ
อันนี้ถ่ายหนังหรือว่าไปกีฬาไปกีฬา
ต้องรอดูนะคะเพราะว่าหนูเชื่อว่าทุกคนไม่คิดว่ามีสิ่งนี้แน่นอน
อ่าได้ข่าวว่าอยู่ในช่วงมีถ่ายแบบซีนอวกาศด้วย
อ่าใช่ใช่ของฝั่งพี่ฟีนก็จะเป็นซีนอวกาศใช่ไหมคะแต่ว่าน้องเบคจะเป็นอยู่ใต้น้ำ
เป็นยังไงบ้างคะ อ่า
แต่ part ใต้น้ำของเบคอะถ่ายเรียบร้อยหมดแล้วเหลืออีกนิดเดียวที่ต้องเก็บตกแต่ว่า น่าตื่นเต้นมากๆทุกทุกครั้งแล้วเมื่อวานอ่ะหนูก็เพิ่งไปจอยขึ้นสลิงนิดหน่อย
อุ๊ยจริงเหรอ
ปวดตัวมากค่ะ <laughs> ใช่แต่ว่าชอบชอบนะคะได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ทุกวันเลยค่ะ
แสดงว่าคือถ่ายเรื่องนี้คือเราต้องแบบแข็งแรงตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่แบบห้ามป่วยเลยค่ะ
แล้วเรามีแบบว่าต้องแบบว่ากินอะไรหรือว่าแบบพักผ่อนอะไรยังไงบ้างไหมให้เพียงพอไหม
จริงๆเออ เรียกว่ามีเวลานอนตอนไหนก็นอนเลยค่ะ เช่นในรถชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็คือถือว่าเป็นประโยชน์ค่ะ
เก็บพลังเก็บพลังก่อน
เก็บพลังให้ที่สุดกินเยอะๆ แล้วก็ make sure ทั้ง mental กับ physical health แข็งแรงค่ะ
แล้วกับพี่ฟรีเป็นยังไงบ้างที่เข้าซีนด้วยกันแล้ว
เมื่อวานอะเหรอคะ <laughs> ปวดตัวทั้งคู่เลยค่ะ <laughs> ใช่ก็ต้องคอย support กันต้องช่วยกันนะคะเพื่อจะผ่านหนึ่งซีนได้ค่ะ
โอเคอ่ะแล้วสำหรับคุณพักล่ะ
โอ้โห
อ่าเอาสิ
ปิ่นภักดิ์หนูว่าภาษาหลักๆเลยนะคะสำหรับหนูเพราะว่า อันนี้เป็น character ที่พูดเยอะ มากๆแบบเป็นคนที่ชอบ มีความคิดของตัวเองเยอะมากๆแล้วก็บทก็จะแบบเนี้ย เราก็ต้องมานั่งไฮไลท์แบ่งวรรคแบ่งคำเงี้ยเพราะว่า
อ่า
เรารู้สึกว่าปกติที่เราแบ่งๆอ่ะมันไม่ มันอะภาษาอังกฤษภาษาไทยมันไม่เหมือนกันก็ต้องมานั่งตึ๊ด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 หรือว่ามีเวลาว่างก็จะไปหาคุณครูหรือผู้กำกับก็ถามว่าหนูเข้าใจอันนี้ถูกหรือเปล่าอันนี้โอเคหรือเปล่าเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยภาษาเริ่มเข้าปากแล้วเริ่มคล่องแล้วแต่อาจจะต้องระวังเรื่องการจังหวะพูด
อ่า
ที่มันไม่เหมือนของภาษาอังกฤษ
แสดงว่าตอนนี้คือภาษาไทยภาษา นี้เรา เลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่าคิดว่าถ้าผ่านเป็นพักได้ก็คือสุดๆสุดๆอยู่เพราะว่าบทที่เจอมาคือ ภาษาไทยวันละคำอะค่ะโอ้
วันนี้เราจะสอนภาษาไทยวันคำว่าอะไรดีคะ
วันละคำหมอวันนี้อะไรดีอะคะ
เออวันนี้คำว่าอะไรดี
มีคำอะไรที่แปลกๆที่รู้สึกว่าเออแบบเซอร์ไพรส์เราอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่เคยได้ยินมาก่อน
โอ้
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยใช่ไหมล่ะคะ
มีอะไรแบบว่าโอ้มีคำนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
มีซีนหนึ่งที่พูดถึงผ้าเยอะมากๆอะแล้วหนูแบบ ฮะ มันเกี่ยวเข้ามาในแบบ เราได้ยังไงแบบมันแต่มันเป็น metaphor
อ่า อ่า
ใช่ก็รู้สึกว่าอันนี้นะอยากให้ทุกคนรอดู
บางทีอาจจะไม่ใช่แค่เบกกี้นะพวกเราเองอาจจะแบบไม่รู้จักคำนั้นด้วยซ้ำ
ยังไม่ ใช่จริงๆหนูคุยกับพี่ๆนักแสดงทุกคนนะเขาบอกว่าหนูเล่นได้ไงอ่ะยากมาก <laughs> จริงพี่จริง
ถ้าเกิดว่าผ่านตรงนี้ปุ๊บ skill ภาษาไทยรับรอง
ใช่ใช่หนูว่าภาษาไทยก็ ขึ้นมานิดหน่อย
โอเคฝากให้เป็นแฟนรอติดตามทั้งซีรีส์แล้วก็หนัง
ใช่ค่ะฝากทุกคนรอติดตามนะคะทุกคนตั้งใจหมดทั้ง ข้างหน้าและเบื้องหลังทุกคนตั้งใจมากๆค่ะ
เพิ่งมีลูกใหม่โชว์หมาน้องหมาตัวใหม่
อ้าวโบบ้าเหรอคะ
ค่ะทำไมถึงตั้งชื่อนั้น
<laughs> น้องเหมือนชานมไข่มุกอะเอ๊ะ
ของโปรดเรา
เนาะ ใช
เหมือนเม่ชานมเหรอ
ใช่
เม็ดไข่มุก
ใช่ใช่เหมือนไหมคะเห็นแล้วเห็นแต่ว่าแฟนๆจะชอบแซวว่าน้องเหมือนน้องวัวค่ะ
เออ
อ่า
เออ
แต่น้องน่ารักมากแต่ว่าสนแล้วก็กำลังคันฟันกัดทุกอย่าง
ส้นเหมือนเจ้าของหรือเปล่า
เจ้าของไม่สน <laughs> แต่ว่าล่าสุดเหมือนโบของ slipper หนูอะหายไปข้างนึง กำลังตามสืบอยู่น้องตัวไหน
ลงลงท้องน้องไปหรือยัง
ไม่ได้นะเออ
โอ้โบใหญ่นะท้องน้องยังเล็กอยู่เลย
เออ
เออเราไปแบบว่าหลงเสน่ห์เจ้าอะไรนะ
จริง
โบบ้าใช่ไหมคะ
โลบ้าตรงไหน
ก็คือจริงๆอยากให้มีบอลบอลมีเพื่อนตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะมีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าแบบเราไปทำงานทุกๆวันอยากให้น้องมีเพื่อนก็เลยลองไปดูแล้วก็น้องตัวนี้คือแบบ ดึงดูดหนูสุดๆเลยอะหนูจับแต่ตัวนี้เราไม่จับตัวอื่นเลย
อ่าสตาร์ต้องการ
อืม ทำไมเบกกี้ถึงเลือกสายพันธุ์นี้ตลอดเลย
ใช่ ให้เหมือนบอลบอลไปเลย <laughs> ใช่อยู่ด้วยกัน
อ่ามาเป็น family จะมีอาการหมางอกไปเรื่อยๆไหม
อืม
มีอีกใช่ไหม
จะมีงอกต่อไหม
พอมีโบบ้าแล้วก็อยากมีอีกค่ะ
เอาละ
แต่ว่า รอก่อนละกัน
แต่หลายคนบอกโบบ้าที่เหมือนโบบะเลยนะ
<laughs> โบ
เพราะว่าเขาจะมาจังหวะซิทคอมเวลาคุณไลฟ์ตลอดเวลา
จริงๆแล้วแบบ หนูต้องให้น้องแบบ meditation อะอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบ โบบ้านิ่ง ถึงจะนิ่งอะไม่งั้นกัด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 น้องคันฟัน
อ่าสงสัยจะ
โบบะ
ต้องเป็นอะไรนะโบ family แล้วล่ะ
หนูว่าจะพาไปโรงเรียนหมาสักหน่อยเพราะว่ายังเด็กอยู่บอลบอลไม่ได้แหละแต่ว่าโบบ้าน่าจะได้
อ่า อยากให้น้องทำอะไรได้
แค่ basic เลยอะ <laughs> เอาที่ basic เลยเออ
อย่างน้อยต้องไม่กัด
กินนอน
ไอ้นี่แล้วใช่ไหมริบบิ้น <laughs> ต้องไม่กัดริบบิ้นก่อนแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ก็เชื่อฟังให้เชื่อฟังนิดหน่อยเพราะว่าน้องซนมากๆเลยหนูกลับมาจากทำงานคือวิ่งต้องวิ่งเล่นกับน้องก่อนนอนทุกวัน
โอ้ยอย่างนี้เราก็ได้ออกกำลังกายก่อนนอนด้วย
ก็จริงก็จริงค่ะใช่
เรียกได้ว่าช่วงนี้ happy คูณสองเลยปะคะเพราะมีสองตัว
ใช่น้องคือมา fulfill แบบ fulfill ตัวเองมากๆแล้วก็เดี๋ยวจะเนี่ยสงกรานต์จะพาน้องไปทะเล
อ่า
ใช่ก็จะไปเบรกกับครอบครัวแล้วก็พาน้องหมาไปด้วย
งานนี้เราก็จะได้เห็นรูปสวยๆด้วยหรือเป
อ่า
อ๋อแน่นอนรอติดตามค่ะ
ล่า
แฟนรอแล้ว
<laughs>
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
โอ้ปะ